ทุกคนเอไปเจอน้องมานะคะ ตัวนี้เอเจอมาที่เซเว่นนะ น้องน่ารักมากเลยอะเป็นแคร์แบร์สีม่วงแบบนี้นะ ไปแกะกันค่ะ อุ้ยจริงๆมันน่าจะมีขนมด้วยไหม อุ้ยนี่ อ๋อ มันมีบิสเป็นบิสกิตเวเฟอร์กลิ่นนมแล้วนี่ก็คือเป็นกระเป๋าอุ๊ยมีติดแบบว่าคุณค่าทางโภชนาการด้วย น่าจะเป็นขนมข้างใน เฮ้ย แกะไม่ออก แกะไม่ได้เหรอหุยแล้วข้างในเป็นกระเป๋าทุกคน หุยอันนี้น่ารักอะ เป็นแบบเขียนว่าเป็นบิสกิตรสนม เฮ้ย แล้วเป็นกระเป๋าเด้อ เนี่ยน้องเป็นกระเป๋าใช้งานได้จริงตรงนี้คือแบบ เออ หนาแน่น อุ้ยอุ้ยให้ดูซิป อุ้ยซิปน่ารัก ดูดิ มีเชลด้วย ไปเปิดซิปกันค่ะ เฮ้ย เปิดยังไง เปิดยังไงก่อน อ่า แกะออกมานี่ก็จะเป็นแบบ มีขนมอยู่ข้างในทุกคน นี่มีขนม และอันนี้ก็คือใส่อะไรได้บ้างก่อน เข้ามาข้างในเป็นแบบนี้ แค่นี้เลยจริงๆอะ เอ้ย น่ารักอะ นี่ ใส่อะไรได้บ้างก่อน นี่ก็เป็นกระเป๋าเก๋ๆแบบนี้นะคะ น่ารักนี่ดูสิ ราคาถ้าจำไม่ผิดน่าจะร้อยห้าสิบเก้าบาทมีน่ารักทุกคน เฮ้ย แล้วแบบน้องปรับสายได้นะ เนี่ยสะพายได้ยาวๆแบบนี้เลย ดิ เข้ากับชุดนอนเรามะเฮ้ยน่ารักอะดูดิ ไปแกะขนมกินกันก่อนนะคะ จะลืมขนมไปไม่ได้ นี่อ๋อก็จะเป็นบิสกิตแบบนี้ หุยแล้วบิสกิตแบบ เป็นหน้าน้องแคร์แบร์น่ารักไปอีก อืม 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 ความเป็นแบบนมนมนะ เฮ้ยบิสกิตแบบน่ารักมาก ดู ดูนี่ อืม น่ารักไม่ไหวอ่ะ